กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามการทำงานของกรมการข้าวนะคะโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีเขามีการนำเทคโนโลยีค่ะแล้วก็นวัตกรรมสมัยใหม่เนี่ยมาปรับใช้โดยเฉพาะในเรื่องของสมรรถนะของโรงงานและก็การปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ที่ดีส่วนเขามีวิธีการอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้เกิดปัญหาทางการเกษตรหลายด้าน การผลิตการตลาดและการขนส่ง ที่มีต้นทุนการผลิตสูง รายได้ต่อครัวเรือนลดลง หนี้สินเพิ่มขึ้น และเกิดปัญหาการว่างงานจากการเลิกจ้าง เกษตรกรจึงกลับภูมิลำเนา เพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าวซึ่งเป็นอาชีพหลักของประเทศ ส่งผลให้ความต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเพิ่มขึ้น ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาในระยะเร่งด่วน กรมการข้าวจึงมีแนวทางยกระดับรายได้ และฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาด โดยเพิ่มกำลังการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว รองรับความต้องการการใช้เมล็ดพันธุ์ดีให้กับเกษตรกรภาคส่วนต่างๆ แต่ยังมีข้อจำกัดคือ เครื่องจักรอุปกรณ์เดิมมีอายุการใช้งานยาวนาน ต้องใช้แรงงานและกระแสไฟฟ้าจำนวนมาก ต้นทุนการผลิตก็สูงไปด้วย กรมการข้าวจึงได้เสนอโครงการเพิ่มศักยภาพ และปรับปรุงเครื่องจักรของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อรองรับเป้าหมายการผลิตที่เพิ่มขึ้นสำหรับโครงการเพิ่มศักยภาพและปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ มีกิจกรรมอยู่ 4 กิจกรรมดังนี้ 1. เพิ่มเติมชุดเครื่องชั่งบรรจุ พร้อมจัดเรียงแบบอัตโนมัติ ประจำโรงงานปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ โรงงานเพิ่มศักยภาพ A2 2. ปรับปรุงเพิ่มเติมระบบไฟฟ้า ควบคุมเครื่องจักร พร้อมอุปกรณ์ โรงงานปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ โรงงานเพิ่มศักยภาพ A2 3. ปรับปรุงเพิ่มเติมระบบไฟฟ้า ควบคุมเครื่องจักรพร้อมอุปกรณ์ โรงงานปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ โรงงาน OECF A1 4. ก่อสร้างอาคารพร้อมติดตั้งเครื่องจักรอุปกรณ์ เพื่อการปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ประจำโรงงานปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์โรงงานใหม่
ในบทบาทภารกิจของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีนะครับ เรา เป็นภารกิจหลักของเราก็คือผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อตอบสนองความต้องการของ โครงการต่างๆ แล้วก็กระจายสู่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ในปี 2564 เราผลิตเมล็ดพันธุ์ทั้งหมด 3,900 ตันนะครับ ในกระบวนการผลิตทั้งหมดนะครับ ก็ตั้งแต่ในแปลงมาจนถึง เข้าสู่โรงเก็บ แล้วก็การปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์เพื่อบรรจุกระจายสู่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็ มีขั้นตอนอยู่ ในขั้นตอนนี้นะครับของ การปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์เนี่ย ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีเรามีโรงงานปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์อยู่2โรงนะครับ ก็สามารถปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ได้วันหนึ่งประมาณ 50 ตันนะครับ ตามนโยบายของ กรมการข้าวนะครับ ก็จะให้ เพิ่มเป้าหมายนะครับ เพื่อที่จะตอบสนองโครงการต่างๆ ในสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ซึ่ง เกษตรกรได้รับผลกระทบนะครับจาก การระบาดของโรคไวรัสตัวนี้นะครับทำให้ มีผลกระทบทั้งด้านการผลิตการตลาดและการขนส่ง ข้าวนะครับ ผลกระทบกับแรงงานในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งมีการเลิกจ้างนะครับทำให้ แรงงานกลับคืนถิ่นนะครับ โดยเฉพาะคนไทยส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพการทำนานะครับ ก็กลับมาทำนา ในสถานการณ์นี้นะครับกรมการข้าวก็มีนโยบายที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์เพิ่มมากขึ้น เพื่อสนองตอบความต้องการของ ชาวนาที่กลับมาทำนานะครับ แต่เนื่องจากว่าใน ศักยภาพการผลิตของโรงงานเราเนี่ย ล้าสมัยนะครับ มีอายุการใช้งานมากกว่า 30 ปีนะครับทำให้ ศักยภาพของโรงงานนี้ ยังไม่ เพียงพอเท่าไหร่นักนะครับ จึงได้ขอการสนับสนุนงบประมาณโครงการ จากภาครัฐนะครับ โครงการเงินกู้เยียวยา สถานการณ์ไวรัสนะครับของรัฐบาลนะครับ ได้อนุมัติให้ กรมการข้าว เพิ่มศักยภาพการผลิตและการปรับปรุงสภาพในโรงงานนะครับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีเราได้รับงบประมาณ2กิจกรรมก็คือ การปรับปรุงเครื่องบรรจุและจัดเรียงอัตโนมัตินะครับ งบประมาณ 15.9 ล้านบาทนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งเพื่อรองรับในการได้มาซึ่งเครื่องจักรกล ที่ทันสมัยก็ได้ปรับปรุงระบบไฟฟ้า ในโรงงานนะครับ เป็นระบบ PLC นะงบประมาณ 4.5 ล้านบาทนะครับ 2 กิจกรรม ซึ่งปัจจุบันเราได้ดำเนินการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถปฏิบัติงานให้ ศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานี ได้ รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็สามารถลดคนจากเดิมที่อยู่ในโรงงานนี้ 8 คนนะครับ เหลือ 5 คนนะครับ ก็สามารถชดเชยไปได้นะครับ ในการ ใช้เครื่องบรรจุและจัดเรียงอัตโนมัติเนี่ยก็ ทำให้ เราสามารถที่จะลดการสัมผัสสารเคมีของแรงงานในโรงงานนะครับ แล้วก็สามารถใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มา ดำเนินการได้นะครับ แล้วก็ ลดอัตรากำลังคนลง กำลังการผลิตของโรงงานตรงนี้นะครับ ที่ได้รับงบประมาณมาจากรัฐบาลเนี่ยจะทำให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีสามารถ เพิ่มเป้าหมายการผลิตขึ้นไปได้อีกนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ ตอบสนองความต้องการของ นโยบายรัฐบาลแล้วก็พี่น้องเกษตรกรชาวนาในจังหวัดอุดรธานีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงได้ ครับผม
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีได้รับมอบหมายในการดำเนินกิจกรรม ภายใต้โครงการเพิ่มศักยภาพ และปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ เพื่อเพิ่มศักยภาพการปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ และทดแทนเครื่องจักรเดิมที่มีอายุการใช้งานมานาน มีประสิทธิภาพการทำงานต่ำ ไม่สอดคล้องกับความต้องการการใช้เมล็ดพันธุ์ในปัจจุบัน โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ ให้ได้ตามเป้าหมายการผลิต ลดการสัมผัสสารเคมีโดยตรงของผู้ปฏิบัติงาน และโครงการดังกล่าวยังสามารถรองรับแรงงานในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 ได้อีกด้วย
ในกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่การวางแผนการผลิตเนาะว่าปีหนึ่งจะผลิตเมล็ดพันธุ์อะไรตามความต้องการของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ นะครับโดยอีสานตอนบนหรือจังหวัดอุดรธานีเรานี่ก็ ส่วนใหญ่ก็จะผลิตเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวกข6นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ การผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยเริ่มตั้งแต่แปลงกับกลุ่มเกษตรกรนะครับที่ ทำการผลิตแบบครบวงจรนะครับมีกลุ่มเกษตรกรอยู่ ปัจจุบันประมาณ30กลุ่มนะครับ ก็ มีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมนะครับไปนำเมล็ดพันธุ์หลักไปให้พี่น้องเกษตรกรผลิตนะครับแล้วก็มีการควบคุม การปฏิบัติการดูแลรักษาในแปลงนะครับ การตรวจคุณภาพแปลงนะครับแล้วก็ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวนะครับตลอดกระบวนการแล้วก็มี การไปสุ่มตัวอย่างมาวิเคราะห์คุณภาพก่อนที่จะซื้อเข้ามาเป็นเมล็ดดิบเข้ามาในโรงงานครับผม
โครงการเพิ่มศักยภาพและปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจะเข้ามามีส่วนช่วยเพิ่มศักยภาพการปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวและเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเมล็ดพันธุ์ผ่านเทคโนโลยีการผลิตสมัยใหม่ที่จะทำให้กรมการข้าวบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ตลอดจนช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาไทยที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ให้สามารถประกอบอาชีพเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวต่อไปในอนาคต